สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับความสวยความงามการลดน้ำหนักมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะ วันนี้เราจะมีสูตรเคล็ดลับหน้าท้องแบนราบภายในเจ็ดวันด้วยสูตรนี้ค่ะ เรามาติดตามกันเลยค่ะว่าจะมียังไงมั่งและสรรพคุณจะเป็นยังไง ขั้นตอนการทำจะทำยังไง เรามาชมกันเลยค่ะ เพียงแค่มีขิง แครอท น้ำ เราก็สามารถลดหน้าท้องให้แบนราบภายในเจ็ดวันค่ะ ห่วงยางรอบเอวของเราก็จะสลายหายไปภายในเจ็ดวันด้วยสูตรนี้ค่ะ เรามาทำตามขั้นตอนกันเลยค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนง่ายๆ แค่เรามีแครอท ขิง และก็น้ำคือส่วนผสม เราก็สามารถลดหน้าท้องให้แบนราบภายในเจ็ดวันค่ะ เรามาทำขั้นตอนกันเลยค่ะ ซึ่งเราก็ทำการหั่นแครอทเป็นชิ้นเล็กๆไว้สำหรับปั่น ถ้าแครอทหัวเล็กก็ใช้ประมาณ สองถึงสาม หัวค่ะ ต่อน้ำหนึ่งแก้ว ถ้าหัวใหญ่ก็ใช้หัวเดียวค่ะ ก็ใช้น้ำหนึ่งแก้วใหญ่ค่ะ พอหั่นเล็กๆ เสร็จแล้วก็หั่นขิงแก่ราก แนะนำว่าสมควรเอาราก รากขิงค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสรรพคุณดีกว่าขิงอ่อนค่ะ
ชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อจะ
ซึ่งสรรพคุณของแครอทเขาก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายค่ะ แล้วก็ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ เขาก็จะช่วยขจัดไขมันส่วนเกินออกจากลำไส้ของเราค่ะ
ข้าวก็ทำสูตรโน้นสูตรนี้กินทดลองเป็นหนูลองยาก็ลงน้ำหนักก็ลง
เราก็ทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้สำหรับปั่นค่ะ
จากห้าสิบเอ็ด
เราก็จะได้น้ำ
ตอนนี้เหลือห้า
สุขภาพ
โลแล้ว
ซึ่งสามารถลดน้ำหนัก
ตอนเช้าพี่
ลดหน้าท้องแบนราบภายในเจ็ดวันด้วย
แครอท
สมุนไพรแครอทผสมขิง ซึ่งขิง
เพื่อ ข้าว
เขาก็มีฤทธิ์ร้อนค่ะ ดังนั้นเมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วความร้อนที่ได้ก็จะเข้าไปช่วยเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญไกลโคเจนได้ดีขึ้น เมื่อเผาผลาญดีจึงมีส่วนช่วยลดความอ้วนได้ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเรามีความเหมาะสมค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ข้าวก็นำตัวช่วยมาอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็คือน้ำมะนาวค่ะ ซึ่งพี่ข้าวเพิ่มน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ
แตกหนึ่งแก้ว
ไว้สำหรับสูตรนี้ค่ะ
ประมาณนี้พอ
ซึ่งมะนาวก็มีสรรพคุณในด้านการขับถ่ายค่ะช่วยดีท็อกซ์
ก็จะไปช่วย ผลาญไขมัน
ล้างสารพิษในลำไส้ค่ะ
เหงื่อ
ก็จะช่วยลด น้ำหนักลดไขมันในลำไส้ได้ด้วยดีค่ะ ซึ่งสรรพคุณของน้ำมะนาวเขาก็จะไปดีท็อกซ์ ในลำไส้ล้างสารพิษต่างๆในลำไส้ของเราค่ะ ช่วยขจัด ไขมันส่วนเกินในลำไส้ ก็จะดีต่อร่างกายช่วยในระบบขับถ่ายค่ะ ในทางด้านของน้ำมะนาวนะคะ
เราก็ล้างน้ำก่อนค่ะ ซึ่งเราล้างมาแล้วเราก็มาล้างยางของแครอทกับ ล้างขิงอีกทีหนึ่งค่ะ ใส่น้ำหนึ่งแก้ว ปั่นเลยค่ะ ปั่นมาแล้วค่ะ เราก็ทำการกรอง เพื่อจะเอาแต่น้ำ ดื่มเพียงตอนก่อนนอนค่ะ เพราะว่าช่วงเราหลับเขาก็จะช่วยเผาผลาญไขมันในลำไส้ ทำให้เรื่องการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ด้วยสูตร แครอทผสมขิงค่ะ ซึ่งขิงเขาจะเป็นตัวช่วยเผาผลาญไขมัน
วันนี้ได้ถึงกัน ใส่ร้องได้ แต่มันไม่ได้ เพราะว่า ไม่ใหญ่ทั้งนั้นใส่ไม่ได้ใจใหญ่ใจปลักเลย
ใส่ไปเลยค่ะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ได้แล้ว
ทานตอนก่อนนอนค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเรานอนหลับ เขาก็จะช่วย burn ไขมันในลำไส้ แล้วก็ burn หน้าท้อง เพราะว่าสรรพคุณของแครอท แล้วก็ขิง และน้ำมะนาวจะช่วยขจัดไขมันส่วนเกิน ที่หน้าท้องรอบเอวเราให้ออกไป ด้วยสูตรนี้ค่ะ